คุณบังเกิดใหม่ในครอบครัวที่ร่ำรวยมาก
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบแปด กันยายน ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น โรมบทที่ แปด ข้อ สิบหก พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผลิดอกออกผลตามประเภทของมัน สุนัขคลอดลูกเป็นลูกสุนัข แมวคลอดลูกเป็นลูกแมวน้อย เสือก็ให้กำเนิดลูกเสือตัวน้อย เช่นเดียวกันเมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณบังเกิดในพระเจ้า คุณเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของคุณ และไม่ได้ทรงเห็นคุณทางเนื้อหนัง พระองค์ทรงเห็นคุณในทางฝ่ายวิญญาณ และพระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระองค์ และเมื่อมารเข้ามาหาคุณและบอกคุณว่า อืม พ่อของเจ้าก็ตายด้วยโรคมะเร็ง ปู่ของเจ้าก็ตายด้วยโรคมะเร็ง ดังนั้นเจ้าก็จะต้องตายด้วยโรคมะเร็งแน่นอน เหมือนกับพ่อและปู่ของเจ้า ในใจของเรารู้อยู่แล้วว่าเรานั้นเหมือนพ่อของเรา พ่อของเราบนแผ่นดินสวรรค์ จงประกาศออกไปว่าฉันเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด พระองค์ไม่เป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นฉันเองก็ไม่เป็นมะเร็งด้วย เมื่อคุณพูดว่าคุณไม่สามารถซื้อหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการได้ คุณหลงลืมไปว่าคุณอยู่ในครอบครัวแบบไหน คุณบังเกิดใหม่ในครอบครัวที่ร่ำรวยมาก คุณพ่อของคุณเป็นเจ้าของสัตว์ทุกตัวในป่า และสัตว์เลี้ยงบนเขาตั้งพันยอด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบข้อสิบ คุณมีพ่อในแผ่นดินสวรรค์ ผู้ซึ่งทรงประทานสิ่งสารพัดที่คุณต้องการได้ ดังที่บันทึกไว้ใน พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้า เพราะพระบิดาในฟ้าสวรรค์ทรงร่ำรวยมั่งคั่ง เราซึ่งเป็นลูกของพระองค์ก็ร่ำรวยมั่งคั่ง เมื่อมีคนพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาและถามคุณว่า คุณจะทำอย่างไรกับมัน คุณควรพูดว่า อย่ากังวลไปเลย ให้ฉันคุยเรื่องนี้กับพระบิดา มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพระองค์เลย ดังนั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับฉันด้วย ถึงแม้ยามที่สิ่งต่างๆรอบตัวคุณจะดูแย่ลง พระบิดาของคุณก็ยังคงเป็นพระบิดาในฟ้าสวรรค์ ผู้ซึ่งทำให้เรือโนอาห์ลอยเหนือน้ำที่ท่วมโลก ทรงรักษาคนที่พระองค์ทรงรักให้ปลอดภัย และไม่มีสิ่งใดที่เป็นของของพวกเขาเสียหาย ดังนั้นจดจำไว้ว่าโลกของคุณจะไม่ดำดิ่งลง เพราะคุณคือบุตรที่รักยิ่งของพระเจ้า
เมื่อคุณบังเกิดในพระเจ้า คุณก็บังเกิดเพื่อจะชนะ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานสิทธิในการเป็นบุตรของพระองค์ให้กับลูก ขอให้ลูกดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน